แกล้งดิน หมายถึง กระบวนการเร่งปฏิกิริยาเคมี ในดินซึ่งมีศักย์หรือความพร้อม จะเป็นดินเปรี้ยว ให้เปรี้ยวรุนแรง มีกรดจัด จากนั้นจึงปรับปรุงโดยเติมปูนขาวหรือด่าง ร่วมกับการใช้ระบบชลประทานนำน้ำมาเจือจางดินเปรี้ยว จนสามารถเพาะปลูกได้ เป็นแนวทางพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อการทดลองที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อได้ผลแล้วจึงนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ดินเปรี้ยว เช่น พุในจังหวัดนราธิวาส และพื้นที่ดินเปรี้ยวในจังหวัดนครนายกเป็นต้น การแกล้งดินคือการเร่งปฏิกิริยาเคมีของดินที่มีแร่กำมะถันหรือสารประกอบภายไล โดยทำให้ดินแห้งและเปียกสลับกัน เมื่อดินแห้งสลับกับอากาศ ทำให้แร่กำมะถันกลายเป็นออกไซด์ของเหล็กและซัลเฟต เมื่อทำให้ดินเปียกซัลเฟตผสมกับน้ำกลายเป็นกรดอีกครั้ง เมื่อดินถูกแกล้งสลับไปมาจนกลายเป็นดินที่เปรี้ยวรุนแรง หรือเป็นกรดจัด จากนั้นจึงปรับปรุงดินโดยเติมฝุ่นปูน ซึ่งเป็นด่างร่วมกับการใช้น้ำ แนวพระราชดำริแกล้งดินมาจากการเลียนแบบสภาพธรรมชาติของพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งมีฤดูแล้งสี่เดือน ฤดูฝนแปดเดือน การทดลองใช้วิธีลดระยะเวลาช่วงแล้งและช่วงฝนในรอบปีให้สั้นลง ปล่อยให้ดินแห้งหนึ่งเดือน และขังน้ำให้ดินเปียกนานสองเดือน ปีหนึ่งจึงมีภาวะดินแห้งและเปียกสี่รอบ เหมือนมีฤดูแล้งสลับกับฤดูฝนปีละสี่ครั้ง ศูนย์ศึกษา พัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ศึกษาวิจัยและปรับปรุงดิน โดยวิธีการแกล้งดินจนสามารถประสบผลสำเร็จ แก้ดินเปรี้ยวในพื้นที่พรุ ให้เพาะปลูกได้และขยายผลไปยังพื้นที่พรุบ้านโคกอิฐ โคกโพ อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส สามารถเพิ่มผลผลิตข้าวไร่ ข้าวไร่ละ ห้าถึงสิบ ถัง เป็น สี่สิบถึงห้าสิบ ถัง เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นอกจากนี้ยังนำแนวพระราชดำริแกล้งดินไปใช้พื้นที่พรุแคแค จังหวัดปัตตานี มีการปลูกข้าวพันธุ์ชัยนาท ข้าวพันธุ์แก่นจันทร์ ข้าวพันธุ์เชียงพัทลุง ข้าวพันธุ์หอมสุพรรณ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาตแก่สำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานกปพกปล ดำเนินการขอจดลิขอจดสิทธิบัตร และกรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิทธิบัตรในพระปรมาภิไธยเลขที่ สองสองหกสามเจ็ด วันที่ ห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ สำหรับการประดิษฐ์คือ กระบวนการปรับปรุงสภาพดินเปรี้ยวเพื่อให้เหมาะแก่การเพาะปลูก หรือโครงการแกล้งดินครับ ขอบคุณครับผม